แทบทุกศาสนาในโลกล้วนมีความเชื่อว่านรกสวรรค์นั้นมีจริง วิญญาณที่ออกจากร่างใหม่ๆจะต้องถูกนำไปพิพากษาก่อนจะส่งไปเสวยผลกรรมของตนที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตาม หากใครสร้างกรรมใดไว้วิญญาณแต่ละดวงก็จะได้รับผลกรรมนั้นหนักเบาแตกต่างกันไป สุดแท้แต่ว่าใครจะสร้างบุญสร้างบาปมามากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นเรื่องที่นายฉุยนามสกุลโตอินซึ่งมีบ้านพักอยู่ ข้างวัดไทยเจริญตำบลบางขุนทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ได้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผลบุญผลบาปของชายผู้หนึ่งชื่อนายแพร ราษฎรบ้านบางกระบอนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่เคยเผชิญมาเมื่อประมาณปี 2504 ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่นายฉุยนำมาถ่ายทอดนี้ ได้มาจากปากคำการบอกเล่าของนายแพรผู้ซึ่งได้พบกับเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิต นายแพรผู้นี้มีอาชีพเป็นชาวนาบ้านอยู่ริมคลองสองพี่น้อง วันหนึ่งขณะที่แกกำลังไถนาอยู่กลางทุ่งนาไม่ไกลจากทางสัญจรไปมาเท่าไหร่นัก ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินมาตามทางนั้นพอท่านเหลียวมาเห็นเข้านายแพรก็เดินมุ่งหน้าตรงมาหา เมื่อนายแพรมองเห็นพระภิกษุรูปนั้นกำลังเดินตรงมายังตนก็หยุดไถนาแล้วเดินเข้าไปหาท่านเสียเอง ต่างคนก็ต่างเดินเข้าหากัน เมื่อเดินเข้ามาใกล้พอสมควรแล้วนายแพรก็นั่งลงยกมือไหว้สังเกตว่าท่านเป็นพระแปลกหน้าแล้วก็เดินทางมาไกล นายแพรก็กราบนมัสการพร้อมกับสนทนาทักถามตามสมควร จากการพูดคุยกับพระภิกษุรูปนั้นทำให้นายแพรทราบว่าท่านเพิ่งกลับจากการเดินทางไปทำกิจของสงฆ์ และกำลังจะเดินทางกลับไปจำพรรษาที่วัดแต่เกิดปัญหาตรงที่ท่านขาดปัจจัยค่ารถ เนื่องจากปัจจัยที่ญาติโยมถวายมานั้นไม่เพียงพอครั้นจะเดินเท้ากลับก็คงไม่ไหวเพราะหนทางยังอยู่อีกไกลมาก เมื่อทราบอย่างนั้นนายแพรก็คิดขึ้นได้ว่าในหมู่ชาวพุทธโดยทั่วไปเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าพบพระภิกษุเกิดขัดข้องเดือดร้อนเรื่องปัจจัยที่ไหนถ้าได้มีโอกาส ช่วยขจัดปัญหาความเดือดร้อนของท่านเช่นช่วยหาเรือให้ หารถหรือว่าถวายค่ารถค่าโดยสารให้ท่านได้เดินทางไปได้ตลอดรอดฝั่งนี่ถือเป็นการต่ออายุตัวเอง หากมีโอกาสได้สร้างกุศลเช่นนี้แล้วถ้าถึงคราวเคราะห์ก็จะไม่มีเคราะห์ถึงคราวยากจนขัดสนก็มีแต่คนช่วยสงเคราะห์ให้ผ่อนหนักเป็นเบา และแม้ถึงคราวชะตาขาดก็จะเป็นการต่อชะตาจึงนับได้ว่าเป็นบุญญาลาภอย่างพิเศษ เพราะฉะนั้นนายแพรจึงดีใจแล้วก็นิมนต์ท่านให้นั่งคอยอยู่ใต้ต้นไม้ก่อน ตนจะจัดการเรื่องปัจจัยให้ทั้งหมดตามต้องการ แต่มีปัญหาก็คือเงินมีไม่พอ เพราะนายแพรมาทำนาก็ไม่ได้นำเงินมาด้วยค้นในกระเป๋ากางเกงได้เพียงบาทเดียว บ้านก็อยู่ไกลถ้าจะไปเอาที่บ้านก็ต้องเสียเวลาไม่ใช่น้อย แต่นายแพรก็ไม่ต้องเสียเวลาคิดมากนักเพราะเพียงเขาวิ่งบ้างเดินบ้างไปตามบ้านชาวนาใกล้เคียงพักเดียวก็ได้เงินมาถวายพระจนครบ ก่อนออกเดินทางพระคุณเจ้ารูปนั้นก็อนุโมทนาและอวยชัยให้พรให้ศีลนายแพรแล้วก็เพื่อนๆมีความสุขความเจริญ นายแพรนั้นรู้สึกเป็นสุขใจกว่าสิ่งใดทั้งหมดที่ได้มีโอกาสทำบุญคราวนี้อย่างไม่คาดฝันมาก่อน พอพระลาจากไปแล้วแกก็ก้มหน้าก้มตาไถนาของแกต่อไป เวลาล่วงเลยมาประมาณปีเศษขณะนั้นเป็นฤดูน้ำหลากท่วมไปทั้งท้องนา ในละแวกนั้นแม้แต่จะหาที่ดอนที่น้ำไม่ท่วมเพื่อเอาควายไปปล่อยกินหญ้าก็ยากเต็มที แต่มีเนินป่าแห่งหนึ่งอยู่ไกลออกไปพอสมควรมีลักษณะคล้ายเกาะเวลาหน้าน้ำมีเนื้อที่กว่าไร่เศษ นายแพรจึงได้ไล่ควายไปปล่อยให้กินหญ้าอยู่บนเกาะนี้เป็นนิจมาเป็นประจำทุกปี และบนเนินป่าหรือว่าเกาะนี้เองก็มักจะมีจำพวกกระต่ายและเก้งหนีน้ำขึ้นมาหลบซ่อนตามกอพงดงหญ้าอยู่เสมอ พวกสัตว์เหล่านี้มักจะว่ายหนีน้ำมาในตอนกลางคืนหรือเวลาปลอดคน ถ้ามีคนมารบกวนก็ว่ายหนีไปอยู่ที่อื่นต่อไป วันหนึ่งนายแพรไล่ควายไปเลี้ยงบนเกาะนี้เห็นเก้งตัวหนึ่งกำลังวิ่งหลบเข้าไปในพุ่มไม้ริมน้ำแกก็เกิดนึกสนุกขึ้นมายังไงไม่ทราบก็ลองวิ่งไล่ต้อนเล่นวิ่งไปสกัดหน้าทางโน้นทีทางนี้ที วกไปเวียนมาอยู่บนเกาะ พอเก้งหมดท่าเข้าจริงๆมันก็วิ่งลงไปหาน้ำทำท่าจะกระโดดลงไปแต่ก็คงจะกลัวน้ำก็วิ่งสวนขึ้นมาใหม่ ท่าทางที่เก้งวิ่งหนีลนลานด้วยความกลัวตายนั้นถึงแม้นายแพรจะไม่ได้คิดจะฆ่ามันให้ตายแต่ก็รู้สึกสนุกสนานอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน มีคนสองคนทำงานอยู่บนที่ดอนชายป่าริมทุ่งอีกแห่งหนึ่งเหลียวมาเห็นนายแพรโบกมือทางโน้นทางนี้วิ่งไล่โวกเวกอยู่บนเกาะ ก็นึกรู้ทันทีว่านายแพรคงจะพบสัตว์ที่หนีน้ำขึ้นไปหลบอยู่บนเกาะนั้นเขาแล้ว คนสองคนนี้เป็นนักเลงเหล้าชอบจับสัตว์ที่หนีน้ำไปติดอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้บนเกาะต่างๆเอามาฆ่าทำเป็นกับแกล้ม ทั้งสองก็เลยลุยน้ำมาหานายแพร และเมื่อเห็นสัตว์ที่ตนคาดคะเนนั้นเป็นเก้งตัวงามก็ยิ่งดีใจใหญ่ช่วยกันวิ่งสกัดหน้าสกัดหลังให้เก้งเหนื่อยเปลี้ย เสร็จแล้วก็ทุบด้วยตอท่อนไม้จนตาย ทั้งสองคนช่วยกันถลกหนังเอา ชำแหละเนื้อบางส่วนมายื่นให้นายแพรแต่นายแพรไม่ยอมรับ เขาก็เลยเอาเนื้อไปทั้งหมด ข้างนายแพรก็ได้แต่ยืนเสียใจเพราะถึงนายแพรจะไม่ได้เป็นผู้ฆ่าเก้งนั้นโดยตรง แต่ก็ได้ชื่อว่ามีส่วนในการตายของเก้งตัวนั้นอยู่เต็มประตูทีเดียว จึงเป็นอันว่าถึงแม้ว่านายแพรจะได้ทำบุญร่วมกับคนอื่นในระยะแรก แต่อีกไม่กี่เดือนต่อก็ได้มีส่วนในการทำบาปร่วมกับคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน หลังจากนั้นประมาณ 5-6 เดือนน้ำลดไปจนหมดทุ่งแล้ว นายแพรก็ไล่ควายไปเลี้ยงในทุ่งนาของตนตามปกติวันหนึ่งเกิดล้มป่วยแล้วก็มีอาการหนักมากขึ้นทุกที ผลที่สุดก็สิ้นชีวิตลงเมื่อปีพ.ศ. 2504 แต่การตายของนายแพรนั้นเป็นการตายชั่วคราวหลังจากสิ้นลมหายใจไปประมาณ6ชั่วโมงก็ฟื้นขึ้นมาอีก แล้วแกก็ได้เล่าเรื่องอันแปลกประหลาดให้ญาติพี่น้องไปเยี่ยมที่ไปเยี่ยมให้ได้ฟังว่า ขณะที่แกป่วยหนักมากนั้นรู้สึกว่าหายใจขัดขัดไม่เต็มอิ่มตัวชาและไม่มีแรงที่จะยกแขนขาหรือว่าพูดจาได้ ต่อมาก็รู้สึกว่าอาการต่างๆนั้นพลันหายว่าไปเหมือนปลิดทิ้ง รู้สึกตัวเบาโหวงเหวงจึงลุกขึ้นนั่งเหลียวไปมองดูหมู่ญาติและลูกเมีย เห็นกำลังร้องไห้แสดงอาการโศกเศร้าน่าสงสารมาก ต่อมาก็ได้รู้สึกว่าได้เดินทางไปตามทางสายหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน พอเดินไปได้ไม่นานนักก็พบฝูงคนและสัตว์จำนวนมากอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ในที่แห่งหนึ่ง ก็นึกรู้ขึ้นมาเองว่าคนพวกนี้ล้วนแต่ตายไปแล้วทั้งนั้น และกำลังถูกนำมารวมกันที่นี่เพื่อจะพิจารณาหรือว่าสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง ก่อนที่จะปล่อยให้ไปทางอื่นต่อไป นายแพรได้ไปยืนรวมกลุ่มอยู่กับเขาด้วย ในที่ประชุมนั้นมีคนหน้าตาน่ากลัวคนหนึ่งนั่งอยู่บนแท่นประธาน ท่านผู้นี้กำลังพิจารณาตัดสินว่าใครควรจะไปเกิดที่ไหน โดยเรียกเข้ามาหาทีละคนแล้วก็สอบปากคำพร้อมกับเปิดสมุดออกตรวจสอบดูด้วย นายแพรพยายามนึกทบทวนความจำถึงการกระทำของตนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า ได้เคยทำชั่วอะไรไว้บ้างแต่ก็ยังนึกไม่ออก ได้แต่คิดว่าขณะที่ตนตายลงนั้นก็อายุตั้ง60 ปีเศษแล้ว ในวัยหนุ่มคงจะต้องทำความไม่ดีอะไรไว้บ้างไม่มากก็น้อย แต่ในตอนอายุมากขึ้นแล้วก็ไม่เห็นเลยว่าได้เบียดเบียนใครให้เดือดร้อนบ้าง ขณะกำลังมองดูคนโน้นคนนี้ไปพลางๆและพยายามระลึกถึงกรรมที่ตัวทำก่อนตาย พลันสายตาของนายแพรก็เหลือบไปเห็นเก้งตัวหนึ่งยืนปะปนอยู่ในกลุ่มคนและสัตว์กลุ่มนั้นด้วย ครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อหวนนึกทบทวนไปมาสักครู่หนึ่ง ความทรงจำอย่างหนึ่งก็ผุดขึ้นทำให้นายแพรสะดุ้งใจ และเมื่อแกหันไปสบตากับเก้งตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งก็จำได้อย่างแม่นยำว่ามันคือเก้งตัวที่ถูกทุบตายเมื่อ5 เดือนที่แล้วมานั่นเอง นายแพรพยายามสอดสายสายตาหาคนสองคนที่ทุบมันตายคราวนั้นก็ไม่พบ แต่ใจก็ยังดีอยู่เพราะตนเองไม่ได้เป็นคนฆ่าเก้งตัวนี้ พอถึงรอบที่นายแพรจะต้องถูกสอบสวนบ้างเก้งตัวนั้นก็รี่เข้าไปหาผู้ตัดสินและฟ้องขึ้นว่านายแพรน่ะตีมันตาย ขอให้นายแพรใช้หนี้กรรมที่ทำขึ้น นายแพรรีบร้องอุทธรณ์ขึ้นว่าแกไม่ได้ตีเก้งตัวนี้ตายเพียงแต่อยู่ที่นั่นด้วยขณะที่เก้งตัวนี้ตายลง คนที่ทำงานใกล้ๆสองคนต่างหากที่ฆ่ามันแกไม่ได้ร่วมลงมือสังหารกับเขาด้วยเลย เมื่อได้ยินนายแพรปฏิเสธเช่นนั้นเก้งก็แย้งขึ้นว่าแม้นายแพรจะไม่ได้คนลงมือฆ่ามัน แต่นายแพรเป็นหัวหน้าเป็นคนตะโกนเรียกเพื่อนเขาอีกสองคนมาช่วยกันวิ่งไล่มันพอไล่ทันก็ช่วยกันรุมตีมันจนมันตายในที่สุด นายแพรได้ยินเก้งร้องเรียนอย่างนั้นก็คิดอยู่ในใจว่า ถ้าแกเป็นเก้งตัวนั้นก็คงจะต้องคิดอย่างนี้เหมือนกัน เพราะแกเป็นต้นเหตุให้ชายสองคนรีบลุยน้ำมา เก้งก็เลยถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาในวันนั้นแต่ก็อดคิดเข้าข้างตัวเองอีกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้ร่วมฆ่ากับเขานี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่ามันตายด้วยซ้ำโจทก์และจำเลยทั้งสองฝ่ายก็ถกเถียงกันอยู่นานแต่ก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้ ผู้ตัดสินคดีพยายามที่จะให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณีอย่างที่สุด รู้สึกว่าการสอบสวนระหว่างนายแพรและเก้งตัวนี้เสียเวลานานกว่าใครทั้งหมด จนกระทั่งนายแพรเองก็เริ่มรู้สึกว่ากำลังจะหมดกำลังใจแล้วเพราะว่ารู้ตัวว่าตัวเองมีส่วนผิดอยู่บ้างเหมือนกัน ขณะที่ตอนนั้นคนที่ฆ่าเก้งโดยตรงก็ยังไม่ตายด้วยถ้าเขาตายมาอยู่ที่นี่ก็คงจะต้องได้รับกรรมเสียพร้อมๆกัน แต่นี่แกมาตายลงก่อนถึงอย่างไรก็คงจะต้องตัดสินให้ได้รับกรรมก่อนแน่เลยทีเดียว ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นพลันนายแพรก็รู้สึกว่ามีแสงสว่างวาบมาจากเบื้องบน เมื่อแกเหลียวไปดูก็เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งลอยผ่านมา นายแพรเพ่งมองพระรูปนั้นด้วยความประหลาดใจที่เห็นพระสงฆ์ ลงมาอยู่ที่นี่กับเขา เหมือนกันก็พอดีท่านเหลียวมารู้สึกว่าท่านหยุดมองมาทางนายแพรนิดนึงแล้วก็ลอยหวนกลับมา ยืนอยู่ที่พื้นเบื้องหน้าบริเวณที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้น พระสงฆ์รูปนั้นก็พูดกับผู้ตัดสินบอกว่าโยม อาตมาขอบิณฑบาตโยมแพรคนนี้ก่อนเถอะนะ อาตมารู้ว่าโยมแพรคงไม่มีเจตนาหรอก ก่อนหน้าที่เก้งตัวนี้จะถูกฆ่าตายไม่นานนักอาตมาได้เดินทางผ่านไปที่นาของโยมแพรนี่แหละ พอโยมแพรรู้ว่าอาตมาไม่มีปัจจัยเป็นค่าโดยสารยานพาหนะก็พยายามวิ่งเต้นบอกบุญเพื่อนชาวนาใกล้เคียง นำปัจจัยมาถวายให้อาตมา อาตมาได้รับความสะดวกเดินทางต่อไปได้โยมแพรคนนี้เป็นคนใจบุญนะเขาทำบุญด้วยจิตใจที่เป็นกุศลจริงๆอาตมารู้ ท่านผู้ตัดสินก็ยกมือขึ้นเหนือหัวไหว้พระแล้วก็พูดตกลงครับ ผมอนุญาตให้ก็เป็นนั้นว่าทั้งคู่นี่อย่าเพิ่งสนองกรรมกันเลยเอาไว้ตัดสินกันอีกทีหลังจากที่ ทุกคนนะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วดีกว่า เก้งตัวนั้นก็ดูท่าทางจะยินยอมต่อคำขอของพระรูปนั้น นายแพรเห็นมันเดินเฉยไม่ได้โต้แย้งอะไรขึ้นมาอีกเพราะการใช้หนี้เวรกรรมกันนี้ ถ้าผู้ก่อเวรยังไม่ได้รับผลกรรมสนองกรรมเวรนั้นก็ยังไม่หายไปไหน เขาจะต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างแน่นอนในวันหนึ่งข้างหน้าไม่มีทางที่จะหนีพ้นได้เด็ดขาด เมื่อผู้ตัดสินอนุญาตให้แล้วพระองค์นั้นก็ชวนนายแพรเดินมากับท่านและท่านเดินหน้านายแพรตามหลัง นายแพรพยายามทบทวนความจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ตนเคยได้ช่วยพระสงฆ์เดินทางได้อย่างเลือนลางเต็มที ว่าจะเป็นพระรูปนี้หรือไม่แต่เพียงครู่เดียวความจำก็ปรากฏแจ่มชัดขึ้นมาว่าเป็นพระรูปนี้จริงๆนายแพรจำได้ว่าถวายเงินไป4 บาทและเงินนั้นก็เป็นของตนเพียงบาทเดียวเท่านั้นเอง นายแพรนึกประหลาดใจอยู่ครามครันว่าพระสงฆ์รูปนี้ ท่านลงมาที่นี่ทำไมแล้วลงมาได้อย่างไรแล้วทำไมถึงรู้ว่านายแพรกำลังจะได้รับโทษกรรมคราวนี้ แกขยับปากจะถามหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สู้จะกล้านักแต่คิดว่าจะต้องถามท่านให้ได้เมื่อมีโอกาส ในขณะนั้นก็คิดแปลกใจอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือที่อำนาจบุญจากการถวายค่าพาหนะพระเพียงบาทเดียว รวมกับเงินของเพื่อนๆอีกคนละเล็กคนละน้อยเพียง3 บาทเท่านั้นจะช่วยให้ตนได้มีโอกาสกลับไปสู่โลกมนุษย์ได้อีก นายแพรก็คอยฟังว่าพระท่านจะพูดถามอะไรบ้างก็เห็นท่านนิ่งเงียบไม่ได้พูดอะไรด้วยเลย พอเดินตามท่านมาได้สักครู่ก็รู้สึกว่าพระท่านเดินเร็วขึ้นและตัวท่านเองก็ค่อยๆห่างพระออกมาทุกที ก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียแข้งขาอ่อนจนจะล้มได้เหลียวไปเห็นพระกำลังจะลับตาไปเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นสติสัมปชัญญะก็ขาดวูบชั่วขณะหนึ่ง มารู้สึกตัวอีกครั้งก็ตอนที่กำลังนอนสมอยู่ที่บ้านมีญาติพี่น้องมานั่งพยาบาลกันอยู่พร้อมเพรียง และได้ยินเสียงใครคนหนึ่งพูดว่าทดลองยาขนาดนี้หน่อยเถอะนะ มันไม่มีลมหายใจตั้ง 5-6 ชั่วโมงแล้วแต่ทำไมตัวมันถึงยังอุ่นอยู่ ลองฝนกับเหล้ากรอกเข้าไปสิบางทีมันอาจจะฟื้นขึ้นมาได้เฮ้ยขอเหล้าหน่อยเว้ยพวกเว้ย ได้ยินเสียงเขาฝนยากันสักครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าขากรรไกรถูกงัดแล้วก็มียารสขมไหลลงมาในลำคอ ยานั้นได้ซึมวาบไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วพร้อมกันนั้นก็รู้สึกเนื้อตัวแขนขาเบาขึ้น รู้สึกว่ามีแสงสลัวสลัวมาเข้าตาก็พยายามลืมตาขึ้น ครั้งแรกก็รู้สึกแสบตาแต่สักครู่ก็หายไปแล้วก็สามารถมองเห็นภาพในห้องได้อย่างชัดเจน เห็นพวกญาติๆกำลังดีอกดีใจร้องตะโกนกันต่อฟื้นแล้วฟื้นแล้วฮะฟื้นฟื้นแล้ว ใครคนหนึ่งเรียกหาน้ำหาข้าวต้มมาป้อนให้แล้วก็บอกให้นอนนิ่งๆอย่าเพิ่งพูดอะไร ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งซึ่งคงจะเป็นเจ้าของยาที่กรอกลงมาในคอสักครู่นี้กำลังคุยขโมงโฉงเฉงอยู่ข้างนอก แต่นายแพรก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักคงหลับตานอนพักหายใจระรวยระรวยต่อไปอีกจนถึงตลอดรุ่ง หลังจากนั้นอาการไข้ของนายแพรก็ค่อยกระเตื้องขึ้นมาอย่างรวดเร็วไม่ต้องกินยาอะไรนอกจากยาบำรุงร่างกายแล้วก็อาหารอ่อนๆบางประเภทเท่านั้น เพียงไม่กี่วันนักนายแพรก็ลุกขึ้นนั่งได้แล้วก็เล่าเรื่องที่ตัวตายไปได้พบอะไรต่ออะไรมาให้ญาติพี่น้องฟังและต่อมาก็ได้เล่าให้นายฉุยโตอินฟังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากกลับมาจากโลกหลังความตายได้ระยะหนึ่งแล้วครับ คุณอัมพานี่เป็นคนจังหวัดสุโขทัยครับ คุณอัมพาเล่าว่าวันนั้นวันที่15พฤษภาคมปี2535เหตุเกิดเวลาเย็น ตอนที่แกกำลังเก็บกวาดขยะอยู่ใต้ถุนบ้าน มีหมาตัวเมียตัวหนึ่งชื่อนางม่นนางม่นเนี่ยเป็นหมาของน้าชาย บ้านน้าชายนี่อยู่ติดกัน นางม่นนี่ก็ได้เดินมาที่ใต้ถุนบ้าน ของคุณอัมพาเนี่ยซึ่งมันก็มักจะเดินมาหาอาหารตามใต้ถุนครัวกินเสมอๆแต่คุณอัมพาเนี่ย เกลียดนางม่น สาเหตุที่เกลียดก็คือเวลาไปบ้านน้าชายมันชอบเห่าทำท่าจะกัดบ่อยๆคุณอัมพาก็เลยไม่ชอบขี้หน้านางม่นพอมันเดินเข้ามาใต้ถุนบ้านก็ไล่ให้มันออกไปให้พ้นถิ่นใครถิ่นมัน พอไล่แล้วนางม่นก็ไม่ค่อยจะยอมไปยังคงยืนมองหน้าอยู่อย่างนั้นเนี่ย คุณอัมพาก็โมโหมากคว้าไม้ใกล้มือขนาดใหญ่เท่าแขนแล้วก็มีน้ำหนักมากขว้างไปที่นางม่น เจตนาก็เพียงอยากจะให้มันไปให้มันพ้นๆเท่านั้นเอง แต่พอไม้ไปกระทบร่างมันมันก็ล้มลงนอนส่งเสียงร้องลั่นบ้านทีเดียว คุณอัมพาก็ตกใจมากเพราะไม่คิดว่าไม้จะไปถูกนางม่นเต็มที่อย่างนั้น มันก็พยายามจะลุกขึ้นเดินแต่ก็ต้องล้ม ลุกล้มลุกล้มเพราะว่าเจ็บที่ขาหลังสองข้างแล้วที่สะโพกนี่มันเดินไม่ได้เลย มันก็ใช้ขาหน้าที่เดินได้นี่ลากขารีบหนีไปให้พ้น คุณอัมพาก็เรียกมันไว้แล้วก็รีบวิ่งขึ้นบ้านไปตักข้าวใส่จานลงมาให้กินมันก็ไม่กินแถมยังยืนมองจ้องหน้าเขม็ง น้ำตามันนี่ไหลออกมา คุณอัมพาในใจหายก็นึกสงสารมันยังจับใจไม่เคยเห็นน้ำตาหมามาก่อนหมามีน้ำตาด้วยเหรอแกก็คิดอย่างนั้น นางม่นเนี่ยยืนจ้องมองดูคุณอัมพาสักครู่มันก็พยายามกระเสือกกระสนพาร่างตัวเองหายเข้าไปในสวนหลังบ้าน เสียงร้องก็ดังโหยหวนจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่รู้ได้ คุณอัมพาก็ยืนมองน้ำตาคลอเบ้าเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรมาสิงสู่ใจในขณะนั้นทำไมถึงได้ทำได้อย่างนั้น เพียงอารมณ์ชั่ววูบก็สร้างความทุกข์ทรมานให้กับนางม่นถึงขนาดนั้น มันต้องเดินลากขาหลังทั้งสองข้างไปอย่างเจ็บปวดทรมาน พอตกกลางคืนเสียงครางเสียงร้องของนางม่นนี่ก็มากระทบหูให้ได้ยิน มันก็สะเทือนใจมาก พอรุ่งเช้านางม่นก็เดินลากขาออกมาจากสวนอย่างทุลักทุเล น่าสงสารจริงๆ คุณนำพาก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไงเข้าใกล้ก็ไม่ได้มันร้องครางอยู่ตลอดเวลา จนเข้าวันที่3คุณนำพาไปธุระในเมืองทั้งวันพอกลับถึงบ้านก็เย็นมากแล้ว พ่อก็บอกว่านางม่นหมาตัวนั้นตายซะแล้วแล้วก็เอาร่างไปทิ้งแล้วด้วย คุณนำพาก็เสียใจแล้วก็ดีใจพร้อมๆกัน เสียใจที่ว่าแกเป็นคนฆ่านางม่น แล้วก็ดีใจที่มันหมดเวรหมดกรรมไม่ต้องทรมานลากขาอีกต่อไป จากนั้นแกก็ลืมเรื่องนางม่นหมาตัวนี้ซะหมด ตายแล้วก็จบกันไม่เคยคิดถึงอะไรอีกจนกระทั่งปี 2520 แกก็เข้ามากรุงเทพมาอยู่กับพี่สาว วันนั้นเป็นวันที่5มกราคมปี 2520ไปแหละ ตอนที่แกกำลังจะเข้าห้องน้ำพื้นห้องน้ำคงจะลื่นไปหน่อยแกก็ไม่ทันระวัง พอก้าวเข้าไปก็ลื่นล้มก้นกระแทกกับพื้นปูนทันที พยุงตัวลุกขึ้นก็รู้สึกเจ็บก้นนิดหน่อย พอก้าวเดินใหม่ก็ลื่นล้มก้นกระแทกอีกเป็นซ้ำสองคราวนี้ลุกไม่ขึ้นเลย พี่สาวรีบมาช่วยกันพยุงแล้วก็พากันมาบีบนวดตรงที่เจ็บปวด ทาน้ำมันทายาหม่องไปตามเรื่องแล้วก็คิดว่าไม่เป็นอะไรมากแต่ว่ากลับเจ็บปวดสะโพกลุกขึ้นเดินไม่ไหวเป็นอาทิตย์ พี่สาวก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพล หมอตรวจแล้วก็ว่าไม่เป็นอะไรกลับบ้านได้เอายาแก้ปวดไปกินอย่างเดียวกินยาแล้วก็ไม่หายปวด ยิ่งนอนตอนกลางคืนจะปวดลึกๆอยู่ที่ต้นขาตรงสะโพกถึงกับนอนครางเลยทีเดียวจะเดินจะวิ่งก็ไม่ได้ซะแล้วเจ็บปวดมากต้องนั่งพักก่อนขาสั่นเดินต่อไปไม่ไหว คุณนำพาจะปวดมากก็ช่วงตอนกลางคืนทำเอาไม่ได้หลับไม่ได้นอนทรมานมาก ไม่รู้จะทำยังไง ใครว่าหมอไหนดีก็จะรีบไปรักษาทันที รักษาโดยใช้รากไม้มาต้มกิน3 เดือนก็ไม่หาย จน2 ปีเต็มผ่านไปที่ต้องทนทุกข์ทรมานผจญกับความเจ็บปวดของร่างกาย จนเข้าปีที่3แกถึงได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดไปหาพ่อกับแม่ให้ท่านพาตระเวนไปรักษากับหมอต่างๆแถวชนบท แต่ก็ไม่มีผล ก็ทำให้ แกอยู่ในสภาพทุกข์ทรมานอยู่นั้นปวดก็ไม่หายปวด จนกระทั่งใกล้ปี 22 มีคนแนะว่ามีหมอดีรักษาเก่งอยู่ที่อำเภอสวรรคโลก ก็ไปเชิญหมอมารักษาที่บ้าน เขาก็มีกำหนดรักษาให้3 วัน หมอก็มารักษาตามแบบโบราณกว่าจะครบ3 วันนี่ คุณนำพาแทบจะสิ้นใจตายเพราะทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวปวดไม่รู้ลืมเลยก็หมอเล่นหักแข้งหักขา บอกว่าต้องการให้กระดูกประสานเข้าที่กันให้ทนเจ็บหน่อย แล้วหมอก็ทำสำเร็จปรากฏว่าหายจริงๆ พอลองเดินดูก็ไม่มีอาการปวดอยู่เลยไม่ต้องเดินแบบขาเป๋ๆอีกแล้ว มาหายเอาตอนสิ้นปีพอดี รวมความเจ็บปวดที่ได้รับใน3 ปีพอดีไม่น่าเชื่อว่าจะปวดยาวนานขนาดนี้ได้ คุณนำพาก็นึกถึงนางม่นขึ้นมาได้มันเจ็บปวดทรมานเพียง3 วันก็ตาย แต่ว่าคุณนำพานี่ต้องทรมานถึง3 ปี เป็นเรื่องที่คิดไม่ตกว่าเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้กับหมาตัวนั้นหรือเปล่า ทุกวันนี้ คุณนำพาเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม หวนระลึกนึกถึงนางม่นหมาตัวนั้นแล้วก็เริ่มทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้เสมอ แล้วก็ไม่เคยคิดเกลียดชังหรือว่าแกล้งสัตว์อีกเลยเพราะกลัวบาปกรรมจะตามมาสนองอีกครับ